สวัสดีครับ อากาศวันนี้แจ่มใสนะครับ ว่าไหมครับผม ฮัลโหล เฮ้ย แต่ถึงจะแจ่มใสยังไง คุณคุณก็ยังแจ่มใสกว่าเยอะเฮ้ย คำคมหล่อเท่อีกแล้วครับ เอ้ย ผมหล่อเท่ไหมครับ หล่อเท่พอจะได้ ไลน์ ไอ ดี ไปหรือเปล่า เอ้ย อืม อันนี้ใช่ฟ้าไหมครับ ใช่ฟ้าไหมครับ ฟ้าใช่ไหมที่ทำให้เรามาได้มาเจอกัน เฮ้ย หล่อเท่จริง เฮ้ย อันนี้มีใครยังครับ ผู้ชมทางบ้านครับ เป็นไงกันบ้างครับผม